สวัสดีครับแฟนคลับทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม ผมจะเดินไปดูเจ้าน้องดาวนะ แล้วก็หนุ่มทรงหนุ่มเสกเขาอยู่กันยังไงนะครับ นู่นครับนู่นนู่นครับนู่นเขาชุมนุมกันอยู่นะครับ
โอ้มาเบิ่งโทรศัพท์ไปติ
ฮะเดี๋ยวขากลับมาก่อน
โอ้ยเบิ่งให้แหน่บางทีมันถ่ายบ่ได้มันคือกระแจกกระจายจังซั่น
มันอาจจะเป็นน้ำรุ่นนะครับ เบิ่งไปละ
เอ้า
ครับมากับเบิ่งในปล่อยนั่งครับ
ถ่ายวิดีโอตินี่
บอไปถ่ายทอดสดครับ
ถ่ายทอดสดติ
เอาท้ายอยู่ที่นั่น
มามา
ครับผม
โอ้เอาจุงกะครับซั่น
จุงกะ <laughs> บ่หันย่างไปทางมาพี่เล็ก
โอ้ยไปเบิ่งไอ้โอท็อปเพิ่น
โอ
บ่มีห้ยังค่อยย่างดอก
บ่มีฮอดคนย่าง
เออเพราะว่าเฮ้ยคือเงียบแท้เนาะถามพ่อค้าแม่ค้าบ่มีคนย่างบ่คนเนาะ
การเรียนต้นแม่ค้า
แม่น
ตั้งวงพิงไฟครับ ตั้งวงพิงไฟ
มาครับมา
ขวัญเมืองจองต้นนี้ขวัญเมือง เอ้ย ขวัญเมืองถึงแล้ว
รถส่งกับตำรวจพอไม่ใช่บ่
อ้วนครับ นี่ก็เป็นหนุ่มเสกครับหนุ่มเสก
รับมานอนบ่นี่
มาแต่งานใดครับนี่คือได้เขียนลายนี่
โอ้หลายมือแล้วไปบ้านสมงจะไปไกลเด้อสารที่ลบใส่ได้มันอีกได้
โอ้ <laughs> อย่าไปใกล้แต่ช้างล้มใส่ว่ะ อิ่มหนักเลยที่จริงรูปภาพเมื่อปีที่แล้วขึ้นมานะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ลำปาง
ใช่ปีที่แล้ววันที่17 18อยู่ลำปาง
อยู่ลำปาง
ตอนนี้เดินทางกำลังกลับถึงบ้าน
ลำปางนะครับ
แต่ปีนี้อยู่ปราสาทครับ
ถือที่อยู่ปราสาท
งานหลวงไม่ขาดงานราชไม่เสียครับ
คือเห็นแต่งาขาวๆนะครับ
แต่แม่ไงเนี่ย
นี่ก็ขวัญเมืองเดินกลับมาโอ้โอ้เดี๋ยวเราเดินกลับมาดูโทรศัพท์ให้คุณตาเลยครับ คุณลุงนะครับเป็นศักดิ์เป็นลุง
อะไรครับ
นอนเบิ่ง คลิปเซ้ย โอ้ FC เขาเป็นห่วงเขาว่าดาวอยู่ยังไงเขาว่า
ก็ดูว่าครับ
ดาวอยู่ยังไงลูก ไม่ต้องห่วงครับกินอย่างเดียว ดาวผู้ใดมาส่องไฟวะ ผู้ใดมาส่องไฟวะ ดมกลิ่นก่อน ตอนนี้เขามองไม่เห็นผมนะ เพราะว่า ไอ้ไฟส่องหน้าครับ เดี๋ยวก็นอนครับอ้วนเดี๋ยวก็นอน ตอนแรกผูกไว้กับรถครับตอนนี้ได้ ตอกหลักผูกแล้ว โอ้ ตรงนี้รู้สึก นี่ดีนะ สดชื่นดี
ไปซื้อกาแฟไว้ลุงเนี่ยวะ
ฮะ เดี๋ยวซื้อมาให้
มันกินแต่เช้าไหม
ไงอ้วน ได้ยินเสียงก็จำเสียได้โอ้ สับปะรดนี่ กิน ท่าบัว โอ้เห็นแต่ดาก เฮ้ย ดาวเอ้ย คิดดิ ยังไม่นอนกันนะครับยังไม่นอนครับ ก็เพิ่ง2 ทุ่มเองช้างนอนนู่นแหละ 4-5 ทุ่มครับ พี่ใหญ่เลินเขาดู
ดูตลก
ตลกคลิป
เข้มตลก
<laughs> พูดถึงอากาศตรงนี้อาจจะ โล่งๆครับมันโล่งๆนะ บัวบานอยู่ตรงนู้น แต่คงจะไม่ได้เดินกลับไปหาบัวสักพักดูโทรศัพท์ให้คุณลุงเหมาอะนะ เพราะว่า ดาวดูนิ่งกว่าบัวเยอะเลย นะลุงที่นิ่งเดี๋ยววะ นิ่งครับ นิ่งกว่าบัวเยอะ
กินข้าวอีกก่อนว่ะ
หิวเข่าเลย
<laughs> กินข้าวบ่แล้ว
โอ้
กินข้าวกับอันนั้นเนี่ย ยังก่อ ข้าวกล้องอันนั้นเนี่ย กินบ่แล้ว
น้ำอาบแล้วบ่นี่
โอ้ย
โอ้อาบมาตั้งแต่เขาอาบมาตั้งแต่ก่อนมาแล้วลืม
เป็นบัวบานเลย
นั่นตัว ดูไส้ข่อยห้องแล้ว
เคยตัวดาวมันบ่เต้นข่อยไปนอนนำมึงอะเตะเอาบ่เตะบ่ถึง
เต้นนะจะไปใส่
นี่ข่อยดึงไว้นี่ ข่อยมัวแต่ไปนั่งคุยกับโต
อ๋อเตะขาหลังมาเล่นนะ
ลุงเรา เดี๋ยวข่อยไปนอนนำเนาะ
เฮ้ยตาบอกอยากนอนเต็นท์ ลองเบิ่งบรรยากาศใหม่
หิวข้าวอยู่วะ กินบ่แล้ว
อยู่เฮียนกินข้าวกับแต่กับปลาแดกเนาะ กับปลาแดกกับอันนี้ไหมอาหารลาวๆ
เดี๋ยวไปนะครับ เดี๋ยวไปแป๊บนึงนะครับ
โอ้อันนี้ข้าวมันไก่ว่ะ
เออ นี่หญ้าแบบนี้ หญ้าแบบนี้กินดีเลยนี่
กินดี
เออหญ้าหยังลุง
นะ
หญ้าอิหยังนี่
หญ้า กินดี
เออ หญ้ากินดี พูดถึงว่า ถ้าหญ้าอย่างนี้ช้างกินดีนะ มันน่าเอาให้ช้างกินนะ แต่มันเหนื่อยนะ จะไปหาวันหนึ่งจะไปหาหญ้าอย่างนี้ ยังไงให้ได้รถ ให้ได้พอช้างกินแล้วก็หาทุกวันนะ impossible ครับ เป็นไปได้ เป็นไปบ่ได้ แต่เป็นไปได้ถ้าเราขยันนะ แต่ว่าให้เนเปียดีกว่า เฮ้ย ทำไมรู้สึกอะไรกับเขาบ้างวะนี่ฮะ โอ้โห แม่เอ้ย ลูกชายข่อยฮ้องแล้ว ดูตะเลิน กินข้าวบ่มีช้อนพี่น้อง
อืม
เออมีอยู่บ่
กินบ่แล้วลุงกินบ่แล้ว
โอ
เคยกินอยู่เฮียนแต่กับผักก็เจียวแต่นึ่งปลา
้ เออ
มากินอาหารแบบไทยๆอย่างนี้
โอ้อยู่บ้านเมียปฏิบัติอย่างดี
บ่ แบบเราบ่เคยได้กินอาหารแบบนี้นะ
อ๋อ
แต่มันกินบ่ค่อย ชินท้อง
เออ
อิหยังก็ผัดอิหยัง อิหยังเอิ้นว่าหยัง
เฮ้ย คันอยู่เรือนปานนี้นี่ชุมนุมแล้ววะลุง
อืม
ชุมนุมพ่อใหญ่พริกแหม
เออ กินข้าวกับนึ่งปลาเจียว
อืม
ปลาแดกปลาน้อย
อืม ลูกชายงอแงแล้ว เอานะครับ ดาวอยู่นี่ บัวอยู่นู่น
หลุดนึงว่ะลูกไปเกี่ยวไว้ในล้อรถว่าล้อมึงว่ามันเล่นรถบ่หลุดอีก
รุดนะ เล่นรถบ่เล่นรถบ่
มันก็บ่เล่นดอกย่านมันเล่น
เพเลิน FC บอกว่าไลฟ์สดแน่
อืม
FC ถ่ายอยู่
อืม อยากนอนล่ะ
เดี๋ยวไปอยู่เป็นเพื่อนของน้องดาว เอ้ย น้องดาว น้องบัวก่อนนะครับ
FC บอกว่าจะได้ฮู้บ่
เออ
บอกว่าผูกดาวใส่ข่อยไว้
<laughs> ผูกดาวใส่เจ้าไว้
เออ
ผูกดาวใส่พี่ใหญ่เลินไว้นะครับ แม่
มันหลุดดูเด้อ
เออ โอเคนะฮะ สวัสดีครับ